นอนในรถ MG3 เบาะข้างหน้าปรับไปให้สุดเลยค่ะ แล้วก็ปรับเอนไป เสร็จแล้วก็ เอาเบาะนั่ง นี้นะคะ เอาเบาะนั่งออกมา เอาเบาะนั่งออกมาแล้วมาวางไว้ตรงกลางนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาเบาะนี้ลงไป เอาเบาะนี้ลงไปเลยค่ะปึ๊บ แล้วที่มันตรงนี้ค่ะ มันจะระดับไม่เท่ากัน มันจะเหลือ ความยาวประมาณ120ความกว้างประมาณ33 เซนติเมตร เดี๋ยวมาลองดูว่าถ้าเจี๊ยบเอาเบาะมาใส่แล้วจะพอดีไหมนะคะ เรียบร้อยค่ะ นอนในรถ MG3 รถ อีโคคาร์ รถเล็กแต่นอนได้นะคะ ความยาวจากมุมข้างบนนู้นมาถึงตรงนี้ ได้160พอดี ถึงตรงนี้เลยนะ ถึงขอบเนี่ยค่ะ นี่ ปรับนอนได้สบายเลย นี่นะคะ จากขอบเบาะเลยนะคะ ขอบเบาะเลย วัดมาได้นะคะ ยาวได้ จึ๊บ 160 เซนพอดีเลยค่ะ สำหรับ ผู้หญิงนอนได้สบาย แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายก็คงต้องตะแคงตะแคงนอน แบบนี้โอเคเลย รถ อีโคคาร์ นอนในรถ ได้ทุกที่
อาจจะแบบ ไม่ค่อยเรียบร้อย เพราะว่าที่นอนมันกว้างกว่า รถ